สำหรับคนที่อยู่คอนโดเนี่ยความเสียหายเกี่ยวกับน้ำเนี่ยถือเป็นปัญหายอดฮิตเลยนะครับ เพราะนอกจากมันจะทำให้ทรัพย์สินภายในห้องเราเสียหายแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันยังลุกลามไปทำให้ทรัพย์สินห้องอื่นเสียหายจนเราต้องตามไปชดใช้ด้วย วันนี้จะเป็นเคสตัวอย่างในการเคลมความเสียหายเกี่ยวกับน้ำสำหรับคนที่พักอาศัยอยู่ภายในคอนโดครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับผมบัณฑิตและ K.Strong YouTube เคียงข้างคุณทุกการประกันภัยครับผม วันนี้เนี่ยจะเป็นเคสตัวอย่างในการเคลมความเสียหายเนื่องจากน้ำนะครับ สำหรับคนที่พักอาศัยอยู่ภายในคอนโด เราจะทำให้คุณเห็นถึงภาพรวมในการเคลมนะฮะเป็นความเสียหายในส่วนของทรัพย์สินของผู้ประกันภัยแล้วก็ทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับแต่จะเน้นหรือโฟกัสไปที่ทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับว่าวิธีการเรียกร้องความเสียหายเนี่ยจะเป็นอย่างไร
เบื้องต้นขอเริ่มจากการให้ดูตัวกรมธรรม์จริงนะครับ นี่เป็นกรมธรรม์แพ็กเกจที่เป็นบ้านพักนะครับ ซึ่งทางลูกค้าเนี่ยทำทุนประกันอยู่ที่ สองล้านบาทนะครับ แล้วก็ในหมวดหมวดหนึ่งของความคุ้มครองของกรมธรรม์นี้จะมีหมวดของความรับผิดบุคคลภายนอกอยู่ที่ สามแสน บาทครับสำหรับวันนี้จะเป็นเคสความเสียหายนะครับที่เกิดในห้องชุดคอนโดนะฮะ ส่วนใหญ่ที่พักอาศัยอยู่ในตัวคอนโดน่าจะเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้กันนะครับ ความเสียหายหลักๆที่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ยจะเป็นความเสียหายเนื่องจากน้ำนะครับ จะเป็นลักษณะของท่อน้ำแตก ก๊อกน้ำอาจจะรั่วหรือสายชำระหลุดนะครับ ในทางประกันภัยเนี่ยเราแบ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือความเสียหายที่เกิดภายในห้องพักของเราเลยนะครับ ทรัพย์สินที่เสียหายเนี่ยจะเป็นทรัพย์สินของผู้เอาประกันภัยนะครับ กับส่วนที่สองคือความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นนอกห้องอาจจะไปเกิดกับห้องอื่น หรือเกิดกับทรัพย์สินส่วนกลาง ตรงนี้ในส่วนของประกันภัยเนี่ยจะอยู่ในหมวดของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกครับวันนี้เนี่ยจะยกตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นจริงนะฮะพอดีเคสนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปดูความเสียหายพร้อมกับ survey ของบริษัทประกันภัยด้วยนะฮะ เป็นเคสที่เกิดที่คอนโดคอนโดหนึ่งนะครับ แล้วก็สาเหตุเนี่ยเกิดจากตัวสายชำระในห้องน้ำเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ขาดทำให้มีน้ำปริมาณมากเนี่ยไหลออกมานอกห้องน้ำนะครับ แล้วประกอบกับคืนนั้นเนี่ยตัวเจ้าของห้องเองเนี่ยไม่ได้พักอาศัยในคืนนี้ด้วย เขามีธุระอยู่ข้างนอกนะครับ ต้องไปนอนค้างคืนที่อื่น ทำให้น้ำนี่ออกมาเป็นจำนวนมาก เบื้องต้นต้องแจ้งก่อนว่าในส่วนของตัวต้นเหตุก็คือตัวสายที่ขาดไม่ได้คุ้มครองนะฮะ เพราะว่ามันเกิดจากการเสื่อมสภาพและการใช้งานนะครับในทางประกันภัยเนี่ยไม่ได้คุ้มครอง แต่ว่าจะคุ้มครองในส่วนของความเสียหายที่ต่อเนื่องมา โดยในส่วนของความเสียหายที่เกิดภายในห้องเนี่ยหรือว่าทรัพย์สินของผู้ประกันภัยเนี่ยเคสนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นหนึ่งก็คือในส่วนของพื้นไม้ปาเก้นะครับ จะเห็นว่าปริมาณน้ำจำนวนมากเลยนะครับ ไหลออกมาแล้วก็ท่วมนองห้อง สุดท้ายคือพอน้ำแห้งนะฮะก็พื้นไม้นี่เกิดอาการร่อนแล้วก็บวมนะครับ ส่วนที่สองก็คือในส่วนของพรมในห้องนอนนะฮะก็เปียกนะครับอับชื้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของตัวทรัพย์สินอื่นๆที่อาจจะแช่น้ำแล้วเกิดอาการบวมนะฮะก็สามารถที่จะเคลมได้สำหรับความเสียหายที่เกิดภายนอกห้องหรือความเสียหายที่เกิดกับห้องอื่นนะครับในเคสนี้ต้องเล่าก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นคอนโดที่อยู่ชั้นห้านะฮะแล้วปริมาณน้ำที่ออกมานี่ค่อนข้างมากเหลือเกินนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยมันก็ซึมผ่านช่องต่างๆจากชั้นห้าเนี่ยลงไปยังชั้นล่างคือชั้นสี่ทำให้ได้รับความเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะให้เริ่มจากดูคลิปนี้ก่อนนะฮะเป็นคลิปที่เกิดความเสียหายภายในห้องด้านล่างชั้นสี่นะครับนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะปริมาณน้ำลงมาทำให้ตัวส่วนของเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ตัวในส่วนของตัวห้องครัวนะครับ น้ำไหลลงมาตรงฝ้าประตูบวม พื้นน้ำเจิ่งนองตามห้องนะฮะ รวมถึงในส่วนของตัวน้ำไหลลงมาผ่านช่องแอร์แล้วก็มาโดนเปียโนด้านล่างนะครับทำให้ได้รับความเสียหาย หลังจากที่มีการสำรวจภัยก็มีการสรุปความเสียหายที่เกิดขึ้นสำหรับห้องที่อยู่ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวฝ้าเพดาน ทั้งในส่วนของห้องครัวห้องโถงกลางแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยประกันตีว่าเปลี่ยนได้นะครับสองก็คือประตูไม้นะครับจะมีลักษณะคือบวมนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะปิดได้นะครับ เนื่องจากโดนน้ำปริมาณค่อนข้างมากนะครับ อันนี้ก็ตีเป็นเปลี่ยนนะครับ ส่วนในส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ เครื่องปรับอากาศแล้วก็เปียโนสามส่วนนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วไม่ได้เสียหายนะครับ แต่ว่าจะมีค่าที่ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาให้ช่างเนี่ยมาทำการตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็จะให้เป็นค่าตรวจสอบความเสียหายสำหรับเคสนี้เนี่ยต้องชื่นชมคู่กรณีนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะคุยกันได้ด้วยความเข้าใจนะครับ แล้วก็ทำตัวเอกสารมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในส่วนของทรัพย์สินส่วนไหนที่มีความเสียหายต้องมีการซ่อมแซมต้องมีการซ่อมแล้วก็เปลี่ยนนะฮะ ก็จะมีการทำใบเสนอราคามาค่อนข้างชัดนะครับ ในส่วนของรายการที่มีการตรวจซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปียโนเป็นแอร์หรือเครื่องทำน้ำร้อน ก็จะมีใบเสร็จหรือบิลชัดเจนของช่างนะครับ ว่ามีค่าตรวจซ่อมเท่าไหร่นะครับนอกจากนั้นการเรียกร้องเนี่ยก็เป็นไปด้วยเหตุและผลนะฮะ อยู่ในระดับราคาที่สมเหตุสมผลนะครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็คุยกันได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
อย่างที่เห็นในตัวอย่างนะครับ ถ้าความเสียหายไม่มากนัก แล้วก็คู่กรณีค่อนข้างที่จะคุยกันได้อย่างเข้าใจนะครับ เอกสารที่ทำส่งมามีความชัดเจน แล้วก็มีหลักฐานทุกอย่างที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนเนี่ย การเคลมก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่จริงๆในเคสนี้เนี่ยในการเคลมเนี่ยกลับมีปัญหากับบริษัทประกันภัยและการตีความกรมธรรม์นะฮะ ซึ่งผมเนี่ยจะเล่าในคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาพอสมควรสำหรับท่านที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามชมได้นะครับในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้เรานะครับ แล้วว่ากดไลค์กดแชร์ถ้าท่านเห็นว่าคลิปที่ทางเราตั้งใจทำเนี่ยมีประโยชน์และได้ความรู้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ